Battery 10%. Connected to.
เราเป็นคนรีบๆโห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 อันนี้คือการแต่ง ตอนนี้เรากำลังวนหาที่จอดรถอยู่นะ ซึ่งแน่นมาก รีบสุดๆแล้ว ตอนนี้ก็คือยังเหลือเวลาอีกเยอะ เพราะแม่ต้องเจาะเลือดไหนจะผลเลือดอีก แล้วก็ตรวจสุขภาพเนาะ หมอนัดมาตรวจสุขภาพ แล้วที่จอดรถก็เต็มเหมือนที่เนี่ย โรงพยาบาลเนี่ยเขาเป็นศูนย์ฉีดซีโนฟาร์มด้วย วันนี้คนก็เลยเยอะ เพราะปกติเราจะได้แบบลานจอดรถหนึ่งตลอดนะ ค่ะ เอาครัวซองค่ะ2แอลมอนด์อุ่นเลยค่ะ แล้วก็เอามีโดนัทไหมคะ เอาโดนัทชิ้นหนึ่งค่ะ choc chip ค่ะ 1ค่ะ แล้วก็ฮิบิคัตที่ค่ะ ค่ะ ไปลานจอดรถ2ไหมคะ
Sunday morning, waking up with you. We got no plans, we got nothing to do. You tell me you love me, I go start the coffee. Sunday morning,
ทุกคนเมื่อกี้ที่เราคุยกับแม่ใช่ปะก็คือแม่ต้องหาหมออีกประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็นั่งรอในรถไปอีกชั่วโมงนึงน่าจะกินอะไรเราปกติอาจจะไม่กินข้าวเช้าจะกินข้าวเที่ยงไปเลยแล้วก็ทำ IF เนาะแล้วก็กินแค่8ชั่วโมงถ้าวันไหนตื่นเช้ามันจะหิวไงแล้วเราก็จะต้องกินวันนี้ก็ข้าวเช้าของเราก็คือเอาแคลน้อยๆมาเนาะอันนี้เราก็จะโรยลงไป ว้าว ทุกคน ดีนะโยเกิร์ตมันเหนียวอ่ะแล้วมันก็มีเบาะรองอ่ะโอ้ my god จังหวะแบบ อะไรกันเนี่ยแต่เช้าเลยยังไม่ตื่นมั้ง มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมหน้าตาเฮ้ยจริงๆมันน่าจะมีช้อน มันมีช้อนไม่เป็นไร หยิบส้อมมาละมันไม่ยอมขึ้นมา ต้องคน เรามาโผล่กันที่หาดวอนภานะคะ คนมันไม่เยอะก็เลยลงมาดูพวกอาหารทะเลเลย
อ๋อนี่มาบอกว่าเอ็นหอยจอบมาเหรอ
ใช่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 
แยกน้ำจิ้มแล้วกันเนาะ
เอ็นหอยจอบ ไปตลาดอาหารทะเลมาแล้วเราก็จะไปดูวิวทะเลเพราะว่าวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเราก็จะชิมอันนี้ อันนี้แบบย่างนะเคยกินแต่แบบลวก หนึบหนึบ เนาะ ไม่กินเลยเดี๋ยวนี้เดินไปเอา
ตั้งไก่จะได้เดินไปเนาะ
แป๊บเดียวนะแค่นี้เอง เยี่ยมเรานิดเดียว ก็อย่างนั้นเดี๋ยว น่าจะ ได้ไหม เป็นเซตทะเลรวมดองหนึ่งแล้วก็ทะเลรวมอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งใช่ค่ะแล้วก็เอาอันนี้ค่ะสี่ค่ะ แม่น่าจะหิวมากลงมาก็เป็นสภาพนี้แล้ว ยังเหลืออันนี้อีกอันหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะกินอันนี้กับสลัด ของเราวันนี้ก็คือมีเยอะแยะมากมายมีข้าวกุ้งกระเทียมข้าวคลุกกะปิแต่ว่าเราจะกินอันนี้ก่อนแล้วก็มีสลัด เปิดสลัดก่อนกัน สลัดครีม แล้วก็เอาแซลมอนก่อนแล้วกัน ทุกคนดูความ แล้วก็ใส่กระเทียม เยอะเกินแล้วอะ
Waking up too early, I miss our crazy hazes in the middle of the night. Watch the stars from different places and the faces We call love won't ever start to change. But do you ever wake up feeling like
อร่อย มาก มากๆอ่ะแบบข้าวอ่ะ
everything has changed? We should buy a one-way ticket and board onto a plane and fly it straight into a black hole somewhere out in outer space.
พอมันมีน้ำ ที่เป็นน้ำ ราดซีอิ๊วดองอ่ะ มันแบบ มันชุ่มฉ่ำขึ้นแม่กินคนเดียว 8 ชิ้นอะ
Yeah, moon, baby, it's you.
สมกับที่อยากกินจริงๆ Oh my god
Moon, baby.
หนึ่งสอง เนื้อ อือหือ
난 너를 생각해.
แล้วแต่
끝없이 어디를 가서
ไปเก็บดอกไม้เสร็จแล้ว แล้วก็ไปแกะกล่องพัสดุ2 อัน แล้วก็เดี๋ยวมีมาอีกอันหนึ่งตอนเย็น จะ เอาใส่ใจกัน ใครคิดเหมือนเราบ้างว่ามันต้องอยู่ใต้ผ้าห่มแน่ๆ ไม่มี ไม่มี เอ้า เจอแล้ว วางอยู่นี่ วางอยู่หัวเตียง มันวางอยู่หัวเตียงทุกคน แต่เราหาไม่เจอ ถ้าเป็นงูก็คือฉกแล้ว กัดตายเลยแหละ ตอนใหม่อีก คือช่วงเนี้ยมันโควิดไงเราก็เลยแบบอยู่บ้านอ่านหนังสือเตรียมสอบอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าโควิดหายอ่ะเราก็คงแบบไปทำงาน แล้วก็มีคนถามเราว่า เอ้ย แล้วถ้าโควิดไม่หายก็คือไม่ทำงานใช่ไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าก็อยากให้มันดีขึ้นกว่านี้ก่อนอะไรเงี้ย แต่ว่าก็มีแบบที่พี่รีครูทเขาก็แบบส่งงานมาให้ดูเรื่อยๆนะ แต่ว่ามันก็อยู่แบบกรุงเทพสมุทรสาครอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราสอบแล้วถ้าสอบได้เงี้ยแม่กับพ่อเราจะให้ไปหรือเปล่าเงี้ย เราก็แบบกลัวว่าที่บ้านแบบเป็นห่วงอีกเราก็เลย ทำไงดี แต่ว่าเดี๋ยวก็จะลองไปสอบดูก่อนเนาะ เอาไม่เอาได้หรือไม่ได้ แล้วพอได้แล้วจะเอาไม่เอาก็อีกเรื่องนึงเนาะ แต่ว่าก็อยากไปนะ เราอยากทำงานแล้วตอนเนี้ย เพราะว่าแบบ รู้สึกอยู่บ้านมันเบื่อ แต่ว่ามันก็สบายนะ แต่ว่ามันก็แบบอยากโตอะ ทุกคนนึกออกปะ <laughs> แล้วอยู่ดีๆเรามาเข้าเรื่องนี้ได้ไง แบบชิดแชทอะไรอย่างงี้ เราจะเก็บหัวเตียงกันเนาะ มันหมดแล้วอะหมายถึงว่า ของที่เราได้มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ชิ้น ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะลงร้านไว้ให้กับราคา อันนี้แบบไม่ได้แพงมาก ไม่ได้เกินหลักร้อยเนี่ย 4 ชิ้นเนี่ย แต่อันเนี้ยข้างล่างอันอยากไว้ให้นะ ที่ข้างล่าง description เนาะ วางยังไงดี วางยังไงดีเนาะ กล่องอันนี้เราจะใส่เป็นไดร์เป่าผม เครื่องเลเซอร์ แล้วก็ ที่ม้วนผม แล้วก็เป็นที่วางขาพอดีเลย สบาย
ต้องเสาร์อาทิตย์นี้ไป
ค่ะจากนั้นเนี่ยก็จะนั่ง อ่านดูว่าแบบข้อมูลเนี่ยควรจะมาจาก source ยังไงบ้าง ส่วนใหญ่เนี่ยนุ้งก็จะใช้ graphic ที่เราแล้วการ mark word นะคะ แล้วก็จะเขียน synonym ต่างๆไว้ เผื่อแบบเรากลับมาอ่านแล้วเราจะแบบเอ้ยอันนี้มัน
ทุกคนหลังจากนี้เราก็จะไปอาบน้ำเพราะเราทานข้าวแล้ว แล้วเราก็จะ มานั่งตัดต่อวิดีโอเนาะ แล้วก็เดี๋ยวออกกำลังกายนิดหน่อยแบบออกนะ ส่วนใหญ่เราจะออกหน้าท้องเนาะ เวลาเราออกกำลังกายอ่ะเราก็จะออกตาม เราจะพิมพ์ว่าออกหน้าท้อง แล้วเนี่ย อันเนี้ยก็คือเป็นคลิปที่เราออกตลอด ก็คือคลิปพี่บุ๊กชื่อว่า 10 นาทีออกกำลังกายลดหน้าท้อง อันนี้ เราจะออกทุกวันเลยนะอันเนี้ย แล้วก็อีกอันนึงที่เราชอบก็คืออันนี้ 10 ท่าเน้นๆลดท้องล่างที่ดีที่สุด ของ ฟิตกับดาว เราก็จะพยายามออกให้ได้ทุกวัน คือช่วงเนี้ยเหมือนแบบ เราไม่ค่อยได้วิ่งลู่ข้างล่าง ก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกผิดนิดนึง ก็เลยต้องเล่นหน้าท้องทุกวัน พยายามลดแป้งอะไรเงี้ย เราก็แบบ low carb ทำ แล้วก็พยายามกินโปรตีนเยอะๆ ในตู้เย็นเราก็จะแบบมีอกไก่ติดตู้เย็นตลอด แล้วถ้าวันไหนไม่มีกับข้าวอะไรเงี้ย เราก็จะนึ่งอกไก่กินเนาะ เรารู้สึกว่าแบบ น้ำหนักเราอ่ะมันดีขึ้น แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าตัวเองอ่ะยังมันออกหน้า เราเป็นคนที่แบบอ้วนแล้วออกหน้าอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าอยากให้หน้ามันลดให้มันเล็กกว่านี้ เราก็เลยพยายามแบบคุมน้ำหนัก ทุกคนเรามีเรื่องจะมาแชร์ให้ทุกคน เมื่อกี้เรานั่งเขียนอยู่ใช่ไหม เราก็แบบนึกเรื่องบางอย่างออก แล้วเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะที่แบบได้ฟัง แล้วก็สำหรับคนที่กำลังพยายามที่จะ move on อยู่ แต่ว่ายัง move on ไม่ได้ วันนี้เราจะมาบอกแบบ how to move on ในฉบับเราละกัน เพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งอะที่แบบมีช่วงหนึ่งที่แบบจม พยายามหาวิธีที่จะแบบเดินไปข้างหน้า แล้วก็ทิ้งเรื่องทุกอย่างไว้ข้างหลังอะ ซึ่งมันทำยากมาก เราก็หาวิธีทุกอย่างแบบดู YouTube ดูครูเงาทุกอย่าง แต่วิธีที่มัน work ที่สุดสำหรับเราอะ มันก็คือการยอมรับความจริงอะทุกคน การยอมรับความจริงว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างคนสองคนอะ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วถ้ามันเป็นเรื่องที่แย่มากสำหรับเราอะ เราก็ยอมรับมันว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะ ยังไงมันก็กลับไปแก้ไขไม่ได้แล้ว สิ่งเดียวที่เราจะทำได้ก็คือเดินต่อไปข้างหน้า หาวิธีที่จะทำให้เราหลุดพ้นไปจากตรงเนี้ย พอเรายอมรับความจริงแล้ว ไม่ใช่ว่ามันจะแบบหลุดออกไปได้เลยอะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาด้วย แต่ว่าใช้เวลาน้อยลงจาก ปกติอะ พูดอย่างนี้แล้วกัน พอเราเจอวิธีเนี้ย มันทำให้เราแบบ move ได้ไวมาก แล้วเรามาอยู่ตรงนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว จากคนที่แบบเคยรู้สึกแย่มากๆอะไรเงี้ย นั่นแหละมันก็เป็นวิธีหนึ่งของเราที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟัง แล้วก็มีข้อแนะนำว่า หลายคนบอกว่าการ move on อะก็คือการหาคนใหม่ แล้วก็ คุยกับคนใหม่ มันจะทำให้เรา move on ได้ อันนั้นอะมันก็จริง แต่เราอะไม่แนะนำ เพราะเรารู้สึกว่า มันไม่แน่นอนอะสมมติว่าเราออกมาจากคนหนึ่งแล้วเราไปเจอคนหนึ่งที่มันคลิกกับเราเขาเป็นคนที่ดีมากแล้วเขารู้สึกดีกับเรามากแล้วเรารู้สึกดีกับเขามากอันนั้นอะมันก็เป็นเรื่องที่ดีไปแล้วมันก็เป็นเรื่องที่จะทำให้ความสัมพันธ์มัน complete ใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไปเจอคนที่เราอะก็ชอบเขานะแต่เราไม่ได้ชอบขนาดนั้นแล้วเราอะเพิ่งอกหักมาอะไรเงี้ยเราไม่แนะนำที่จะไปสานสัมพันธ์ต่อกับคนนั้นนะเพราะว่าเหมือนแบบเรารู้สึกว่าวันหนึ่งอะมันก็จะต้องทำให้เราแบบจบลงอยู่ดีอะหรือว่าอาจจะแล้วแต่บางคนบางคนก็อาจจะแบบรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นคำว่าชอบรักอะไรเงี้ย แต่สำหรับเราเราจะไม่เลือกทำวิธีนี้เพราะว่า มันรู้สึกว่าวันหนึ่งอะที่เราต้องบอกเขา วันหนึ่งที่เราต้องคุยความสัมพันธ์กับเขาจริงจังอะเราต้องบอกเขาว่าเฮ้ยเธอเราก็ชอบเธอนะแต่ว่า เรา ไม่ได้ชอบขนาดนั้นหรือว่าเรายังไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นเรารู้สึกกับเธอแค่แบบสถานะนี้อะไรเงี้ย งั้นก็ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมดีกว่าก็คือไม่สานสัมพันธ์ต่อเราอะเคยมีประสบการณ์กับเรื่องนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอะเป็นคนไม่ดีเลยทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้กับเขาแล้วเราอะก็คิดว่าเราจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีกแล้วก็ในชีวิตแล้วก็ถ้าเรามีเพื่อนเราก็จะแนะนำว่าแบบอย่าทำนะเพราะว่ามันไม่ใช่แบบ คือเราอะพยายามที่จะ ทำทุกอย่างให้มันดีอะ กับความสัมพันธ์ครั้งใหม่อะ แต่ว่ามันไปไม่รอดอะแค่คำว่าแฟนก็คือยังไม่ได้ใช้อะนึกออกปะคือมันไปด้วยกันไม่ได้เพราะเราไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้นอะแล้วคนที่เสียใจมากอะก็คือเขาไงแล้วเราก็แบบ ทำอะไรไม่ได้อะทุกคนเพราะว่าคนไม่ได้ คนชอบแต่ไม่ได้ชอบขนาดนั้นหรือว่าพอลองคุยแล้วมันเข้ากันไม่ได้อะเราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยมันไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆอะเราอะพยายามเปิดใจให้เขานะพยายามคุยกับเขาทุกเรื่องแต่ว่า ทุกคนนึกออกปะว่า ก็ชอบนะแต่ไม่ได้ชอบขนาดนั้นตั้งแต่แรกอะมันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้